สวัสดีครับผมมาพี่น้อง ไปตึกแหมา ไปตึกแหให้มันตำบักถั่วกับปิ้งปลาเนี่ย มา
ได้ปะ
ได้ปิ้งนึงมาแม่กินน้ำบ่
ปิ้งเราบอก
ไม่ปิ้งแล้วตำบักถั่วมา
เอา ตาเลย
ตะเหลี่ยม
เออ
ตะเหลี่ยมมันอยู่พุ่นแล้ว
เออแสดงว่าอยู่พุ่นหมดบ่ทีดอกถึงเยี่ยบ้าน
เมื่อบอกทั่วไปตำมัน
เอาน้ำแข็ง ต้องเอาปลาไปไว้
มันเรียกหน่วยอวบๆไปตำ
เพิ่นหมานนี่ติ
ฮะ
บ่อวบมึงก็เอาไป
บัว
ได้หีบหนึ่งพอเหลือ
ยังไงตอนนั้นธุรกิจพันล้านกูมึง
เอา
ลองชิมชิม
เห็นมัน
อาได้ไปบ่นี่อ้วนอยู่ข้างข้างนอกได้วะ
ได้
คนหลายติ ผู้เดียวตินี่
คนหลาย แม่นกับปลาควาตัวหนึ่งครั้งไว้ครับ
เออเอาเลยเว้ย ว่ามันบ่ตาเหลี่ยมอยู่นี่
เรียนที่จะย่านไปโรงเรียน
ไปเหลี่ยมที่ไปกลางดังให้บ่
เอาอย่างไป
เห็นเอากระจิกลงไปน้ำ
เฮ้ยนั่นก็อยู่น้ำมันนั่นน่ะตาใด
อีพ่อก็ไปแล้วไง มึงธุรกิจอันนี้หยังธุรกิจอันเก็บอันนี้ติ
เอาแห้ง กับธุรกิจอันนี้น้ำมักทั่วกู
ธุรกิจบักทั่ว
นายถึงน้ำซุมือซุมือ
เอ้า
คันแม่นบักทั่วแพงนี้ได้ยุ่นนะ
ไว้ไปเลยแคบ มึงแคบ ไว้ไปให้งาน
มันเต่า
เอานะครับ
ไปเห็นมันนิสัยอะไรตะไบ
ว่ามึงตายมึงยังกูเห็นหลายไม่แม่นกูบ่บ้าง
ของบ่ว่างเนาะกูมามือนึงบ่เห็นกูก็บ่มาแม่งอีกเลย
<coughs>
ไป
เงาเลยไหม
ฝันดีดีเป็น
เรียนเอา
ม่านนี่พี่น้อง
เงาไม่เอานะมัน ได้สิ่งสายสิ่งนั้น
ถือบ่เลขบ่ท่าน
ต้องเรียนก่อนเนี่ย
ออกตัวไหนครับฟัง เอา
เอาแต่นี่มันเป็นทางเรียนกูมากยากนะแต่นั่นไปขายมัน
ออก 01ว่าท่าน
มันกูหนึ่งก็ไปสู้ไหม
เอา ทั้งเทิงออกไปเถอะดอก
เสียไปยายหนิงมากินยายหนิง
ทั้งเทิงบ่แม่นออกกัน
ตีห้วยสิ
69ติว่าท่าน สามตัวเดียวท่าน
เอาเงี้ยมันก็เงยมากไปขาย
เอา สามตัวแม่น969ติว่าท่าน
มันรีบ
บอกสู่ฟังเด้อพี่น้อง
เอาซุมนี้นั่ง
โอ้ยมันหลายบ่ยาวไปว่ามันบ่หมด
เอาซุมนี้ไว้ถ้าไปตำกูบ่ได้มัด
บ่หมดมันบ่หมด
ซุมบ่เบิกกะสร้างไว้
บอกความมันสู่ฟัง
กูเอานี่แล้วเนาะ
ไว้จะต้มซุปเอานั่นก็เอา
คันมักก็ไปนำรวจ
ว่าซุมนี้นั่น
มันหลายแล้วมัน
ผมบ่มีดวงซื้อบ่ถือดอกคิดว่า
ซุมนี้กูไปใส่ซุม
บอกมุเจ้าซื้อน่ะมันถือ
กูกันกูเก็บสี่หน่วยกับบ่หมดเอออยู่เฮียอยู่หน้านี่น่ะเก็บอยู่หั่นสี่หน่วย
ลงสา นี่หน่วยสิไปใส่
ไปซื้อเอาพี่น้องตัวนี้ไง
กูบ่ได้ กินง่ายอยู่เดี๋ยวเขาตู้เย็น
โอ
ว่ามันหลาย้หน่วยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันสิบ่หมด
อันนี้สิบ่มาถึงหน้าที่นี้จะคัดออกคัดออกคัดออกคัด
กินหมดว่าตำบักทั่วคือไงครับ
กูสิกินแล้วเนี่ยกูกินบ่บาดบ่ไหว
เดี๋ยวน้ำแข็ง น้ำเย็นบ่นี่
ยินพอซอยลอยนะ
โอ้ขายซุมื้อซุมื้อบักตัวมันขายบักตัวกูไปใส่
เหมียว
ซอยงานเขาเทียละแบบ กูก็ไปนั่งเขียนจมือปอกเด้งขึ้นหนึ่งกูก็บ่ทันได้
เหมียว
มันแล้วแล้วแม่นบ่ กูบ่แล้วมื้อนี้มื้อนี้กูไป
มันกินกลางบ่เนี่ย มันมาพี่น้องนักร้องผม มันข้าไปให้ป้อนนมลูกมันเลยบ่นี่มาออกมาห้อง
บอกกับพี่น้องเลย
บอกกับพี่น้อง
เนี่ยก่อน
เอ้า
จะไปไปซื้อผู้เดียวอะ
เออ ไอ้แม่เอาเงินนั่นค่ากันแก้มือขึ้นไปซื้อเพิ่นว่าได้หลายหลายอันเป็นตาหลายอันนั้นนี่บัดตึกใส่แพ้บอกไอ้กุ้งว่าถ้าไปเอาฟางไว้ทานเพื่อแล้วมันมาได้
อืม
นั่นได้พ่อสามตัวบ่เพราะว่า อันไอ้แม่ได้บ่ปลาจะไปไว้ ไอ้สองสามตัว
<laughs>
ไม่ได้กิน
ไปนี่ก็ได้ปิ้งเดียวตึกจนเมื่อยกันเลยนี่
ตาใบยังได้หลายก็ตาใบได้ปลาตองเด้อ
โอ้
เดี๋ยวปลาตองไปเอาตู้ไว้น้ำยาเอาไปมาลาบกิน
คักไปยังแนวลาบเหนียว
ลาบบ่สั่น
ลาบลาบ
ลาบบ่มื้อแลง
บักอ้ำลาบบ่ติ
มื้อแลงยังลาบ
เอามื้อแลงมาลาบ
อืม
เอาเอาเอา
นะเอาเขาไปรวด
ฮะ
เอาเขาไปรวด
เอามันเมียบ่ได้เขาเมียไงเอาไปในตู้เย็นตู้นี่
ตัวใหญ่ปะ
ฮะ
ตัวใหญ่ปะ
ก็ว่าไปข่าวตู้เย็นไว้คันเทียตาใบแล้วอยากน่ะ
เอาลาบกับทูลาบกับพริกเอา
เออ
โอ้ยใหญ่ตัวนี้แม่โอ้บ่ได้สองตัวบ่ติ
ตัวนี้ตัวน้อย
โอ้มันคือหมานแท้
มันอยู่ถึงหม่องเนาะแต่ใกล้ขี่รถหาตาใบซะ
ไปน้องจ้าตาใบเตี้ยน
โอ้
แง่นั่นดิ
อันหัวที่ขี่รถไปนำพ่อตามันหาเล่าใครบุกจากว่าเราสิไปเนาะในปะตองตัวไงพี่น้องลาบลาบเหนียวเนี่ยเอิ้นมันมากินน้ำ
โอ้คือตัวใหญ่ อยากจะมาที่ตั้งนี้ไปกัด
พอดีคั่วไว้ โอ้ยอิ่ม อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ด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 
ไปซ้ายพากันอยู่ พาถึงเนาะ
เออมันนอนเว้นเด่นอยู่นั่นล่ะ
มันใส่แล้วมันพากันย่างมาแงกแงกเนาะ
<coughs> เราไปนำมันติ อืม
มีเสียงเงาตอเล็กเล็กเลย นี่อะไร
ตัวกล้วยมัน
บ่ไปตบมันก็นอนอยู่นั่นนี่
กล้วยมันหูจะคว่ำซั่นดอกก็เลย
มันหอมันก็หู
ห่างสิคือหูจะคว่ำแท้ปัญหาออกพอคือไวแท้
ที่ตายนี่
อืม
หาออกบวชคือลึกลับลึกลับลึกลับได้ก็บ่นำก็บ่ทัน
แซบๆพี่น้องมา มาสำเนียงอิ่มแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามพี่น้องเป็นกำลังใจผมให้มันฮอด10,000ติดตามไว้ด้วยพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนผมสวัสดีครับ แซ่บเพื่อเอาละ